เราต้องมาถืออาจารย์ ทดสอบเทสทดสอบโอเคครับผม โอเค ครับ แล้วครับ เนื่องจากว่าเราไม่ใช่มืออาชีพ เข้าแล้วครับผมเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน โอเคหรือยัง โอเคหรือยังครับเอาสยงพร้อมหรือยังครับผมสวัสดีครับดีครับวัตถุ วัตถุมงคลครับเดี๋ยวทีมงานเราจะจัดให้นะครับกดแชร์ก็ได้เป็นสะพานบุญนี้แล้วนี่ครับทีมงานครับวันนี้ดีใจครับอาจารย์ผม ครับ ขอด้วยทีมงานครับ วันนี้เราเดินทางมา มุ่งหมายของผมคือ เอารถคันนี้ครับ ประมูลวันนี้ครับแล้วก็ บริจาคสร้างศาลาการประเรียนวัดไตรภูมิ
วัดไตรภูมิ
ใช่ครับ
เอารถไปขี่
ใช่ครับ
ส่วนเงินนี่
บริจาควัดหมดทุกบาททุกสตางค์ครับ
ส่วนเงินนี่ บาทเดียวก็ไม่เอา
ไม่เอาครับผม
น้อมถวายพระเดชพระคุณท่านสร้างศาลาการประเรียนโอ้กันต้องมานี่นะครับโอ้โหเจยงครับโอ้โหกราบนมัสการครับผม
ใช่ครับผม ครับ
เจริญพร
ครับ
เจริญพรเจยง
ครับ
ก็เจริญพร ครับ ก็มา ครับ เป็นความตั้งใจแต่เดิมที่ทาง วัดไตรภูมิ ก็นำเรียนที่มาจริงๆเนี่ย ก็คืออำเภอสหัสขันธ์เป็นอำเภอเล็กๆก็มีผล ให้ร่ำรวยเจริญ
โอ้ยเป็นการประมูลที่ เกี่ยวกันดีมากเลย
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ต้องมือแสนสามไม่ทันเสียกล้องอย่ายอม
เสียกล้องมาใหม่ครับผมเสียกล้องมาใหม่ครับ
ขอบคุณอายุนะครับแสนสามครับผมอายุอ่า
อายุหนึ่งแสนสามหมื่นบาทเฮ้
ครับผม
ท่านมา
หนึ่งแสนยังเป็นต้นไปรับตะกรุดตะกรุดไปคุณเสถียรพี่เถียรพี่เถียร
ใคร คุณกระเทียม
พี่เถียรพี่เถียร พี่เถียรนี่
เทียนสุดยอด
พี่เถียรนี่เอาไป
ที่ผมเป็นสะพานบุญแล้วก็เราได้บุญด้วยกันขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆรวยรวยรวย
รวยรวยรวย
ก็ต้องยินดีกับผู้ที่ได้รับรถคันนี้ไปนะคะ ก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ
ครับสะอิดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก้ไปที่ไหน
กล้องใครมือถือไหมครับ
ศีล บรรยากาศนิมนต์ ทำกิจกรรม ในส่วนส่วนจะได้มอบเวรประเคนไม้ให้กับท่านพระครูธรรมธรวรยุทธ์กุศลจิตโต
เชิญเข้ามาข้างในนิมนต์พระคุณเจ้าครับนิมนต์ครูบาอาจารย์ คุณหลวงพ่อพระครูสิริพัฒนนิเทศดรหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสันตขันธ์เจ้าวาดวัดไตรภูมิประธานสงฆ์วัดพุทธวัฒน์ บนอาสน์ในการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทัก
การมอบ มอบบุญได้นะครับทางด้านหน้าศาลา ก็ แล้วก็ช่องวัน แล้วก็เพจแฟนข่าวกาฬสินธุ์ ทุกท่านที่ ที่เป็นผู้ที่มีการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูกัลยาณทิวากร ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสัสขันธ์ ลูกพระลูกเณรได้ถวายการต้อนรับนะครับ ท่านนายอำเภอก็ สอน ครับผม นิมนต์ ตามลำดับครับผม
ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ อีกสักครู่หนึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเมธีวัชราจารย์เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ในการประกอบพิธี จะถวายในการสร้างสันติประมูลได้ในจำนวนเงิน สองแสนสองหมื่น บาทอาญาติโยมสาธุการพร้อมกัน อนุโมทนากับทางเสี่ยยง พร้อมกับครอบครัวนะแล้วก็ ญาติธรรมนะโยมพ่อวิชัยสุทธิทักษ์เมื่อคืนอาตมาก็ดูอยู่นะมีการประมูลอย่างสนุกสนานเลย โดยทางทีมนักข่าวอาจารย์ตั้มจากช่องเจ็ดไทยรัฐสามสิบสองช่องวันและก็แฟนเพจข่าว ได้มาต่อยอดได้มาร่วมกันสร้างสันติวิหารในการทอดพระป่าสามัคคีสมทบทุนในวันนี้จำนวน สองแสนสองหมื่น บาทนะอันนี้ก็ขอ
กา
ก็
พร
คุยกับ
เจ้าคณะตำบล
แม่บ้านท่านสทแล้วว่า
เจ้าคณะตำบลโนนศิลาเขตหนึ่งวัดโคกเหนือ
เราจะมีการร่วมกันประมูลกัน กับ
หลวงพ่อพระครูกาญจนกัลยาคุณ
ทุกๆคน โครงการก็บอกว่าจะทำยังไงก็ได้ขอให้เราได้แค่นั้นครับ
หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลแหลมทองเขตหนึ่ง
ครับแม้ถึงจะถึงจะสูงหรือยังไงเราก็สู้ไปจนสุดๆประมาณนี้แหละครับ
หลวงพ่อพระมหาเสือเทียนปัญโยเจ้าคณะตำบลโนนศิลาเขตสอง
แล้วราคาที่เมื่อวานนี้คิดว่าตัวเองคิดว่าได้ได้ลดราคาถูกไหมครับเพราะว่าราคารถนี่สามแสนนะครับ
หลวงพ่อพระครูบุญโชติยาภรณ์เจ้าคณะตำบลเมืองบุรี หลวงพ่อพระครูอมรธรรมวิสุทธิ์เจ้า
ในตลาด
ถ้าความความคิดของผมถ้ามันจะมันจะถูกหรือว่ามันจะ
คณะอำเภอสัสขันธ์ธรรมยุทธ์ หลวงพ่อพระครู
แพง
สุตตปัญญาภิรัตน์
เต็มใจครับ
แล้วพี่รู้ไหมว่า
เจ้าคณะตำบลทรัพย์สีทองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
อายุหลวงหลวงพ่อนี่ ห้าสิบห้าหาสิบห้าปี
ซึ่งพ้ระเดชพระคุณรูปนี้ก็เป็นสหธรรมิกในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริพัฒนานิเทศ
แล้วพี่ประมูลได้ สองแสนสองนะครับ มันตัวเลขตัวเดียวกันครับ พี่คิดว่าจะเอาตัวเลขนี้ไปเสี่ยงดวงไหมเผื่อได้
ก็ได้ร่วมงานกันมาตลอด แล้วก็มีพระเดชพระคุณ
เออได้เงิน คืนมานะครับ
อาจารย์พระครูรังสรรค์ศาสกุลเจ้าคณะตำบลศาสนาเขตหนึ่ง
ก็ ก็มีบ้างมีบ้างครับมีบ้างครับ มีส่วน
ท่านพระอาจารย์มหาแหลมทองสุวรรณชาโตเจ้าคณะตำบลโนนแหลม
แปดหนึ่งเจ็ดก็มีส่วนจะ
โอ้ทะเบียนรถใช่ไหมครับ
ทองเขตสอง
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ท่าน พระครู
สองแปดหนึ่งเจ็ดบาท
อืมครับครับ
จำได้ ครับสองแปดหนึ่งเจ็ด
ดีใจที่มีส่วนร่วม
ครับ
ได้เป็นสะพานบุญกับพระอาจารย์
ครับ
เมื่อวานนี้กับพุทโธ
ถ้าว่าจะมีคนออกแบบ
ไปสังโฆขอ